จินนัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสาวา
อาสาวา
ขยวหังโหตุ
ยาวหังหัวตุ
อนาคเตกาเล
อนาคเตกาเล
ทานังเม
ทานังเม
ปาริสุทธัง
ปาริสุทัง
อาสมุลโห
อาสมุลโห
ศีลทานัง
ศีลทานัง
นิพพานัง
นิพพานัง
ปรมังสุขัง
ปรมังสุขัง
เรายินดีในทาน
เรายินดีในทาน
การให้ของ
การให้ของ
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
อาสวะไขสิ้นไป
อาสาวะไขสิ้นไป
อย่างเครื่องดองสันดาน
อย่างเครื่องดองสันดาน
ในอนาคตกาล
ในอนาคตการ
เบื้องหน้าโน้นเท
เบื้องหิน้าโน้นเทิน
น สาธุ
สาธุ
อิมานิมยังพันเต
อิมานิมะยังพันเต
มติกะภัตตานิ
มัตติกะพตานิ
กัปปาลุข
กัปปาลุขัง
ัง ปัจจยทานัง
ปัจจยทานัง
วัสสาวาสิกา
วสาวาสิกา
จีวราน
จีวิรานิ
สัปปริวราน
สัปปะริวิรานิ
ภิกขุสังฆาสา
ภิกขุสังฆาสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามา
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิมยังพันเต
อิมานิมะยังพันเต
มติกาภัตตาน
มัตติกะพตานิ
ิ กัปปาลุข
กัปัปาลุขัง
ง ปัจจยทานัง
ปัจจยทานัง
วัสสาวาสิกา
วสาวาสิกา
จีวราน
จีวิรานิ
สัปปริวราน
สัปปะริวิรานิ
ปฏิคานหาต
ปฏิคันหาตุ
ุ อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทีนันจะ
มติกะทยานัง
มติกะทยานัง
ยาตกานันจา
ยาตกานันจา
ทีฆรตัง
ทีคาลตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
มติกาภัตตาหาร
มติกาภัตตาหาร
ต้นกะลาปะพฤกษ์
ต้นกัลปะพฤกษ์
พร้อมผ้าจำนำพรรษา
พร้อมผ้าจำนำพรรษา
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุส
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
งฆ์ จงรับ มติกาภัตตาหาร
มติกาภัตตาหาร
ต้นกะลาปะพฤกษ์
ต้นกัลปะพฤกษ์
และผ้าจำนำพรรษา
และผ้าจำนำพรรษา
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข
เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
สามีภรรยา
สามีภรรยา
บุตรตาบุตรี
บุตตาบุตรี
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
พระภูมิเจ้าที
พระภูมิเจ้าที่
่ เทพาอารักษ์ทั้งหล
เทพาอารักษ์ทั้งหลาย
ย ตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ถ้าท่านทั้งหลายเหล่านั
ถ้าท่านทั้งหลายเหล่านั้น
้น ไม่รับรู้ข่าวสาร
ไม่รับรู้ข่าวสาร
การกุศลในครั้งนี
การกุศลในครั้งนี้
้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอฝากไป
ขอฝากไป
กับอินพรหมยมยักษ์
กับอินพรหมยมยักษ์
ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
จตุโลกบาลทั้งสี่
พระแม่ธรณ
พระแม่ธีรณี
อิสูรนาค
อิสูรนาคพุทธ
ุต นางนาฏเมขลา
นางนาฏเมขลา
ผู้มีหูแก้วและตาทิพย์ทั้งหลาย
ผู้มีหูแก้วและตาทิพย์ทั้งหลาย
จงนำเอาข่าวสาร
จงนำเอาข่าวสาร
การกุศลในครั้งนี
การกุศลในครั้งนี้
้ ไปบอกแก่ญาติของข้าพเจ้า
ไปบอกแก่ญาติของข้าพเจ้า
เมื่อดวงวิญญา
เมื่อดวงวิญญาณ
ณ ของท่านทั้งหลายเหล่านั้น
ของท่านทั้งหลายเหล่านั้น
รับรู้แล
รั้บรู้แล้ว
ว จงมารับเอา
จงมารับเอา
ส่วนกุศ
ส่วนกุศล
ล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้กระทำอยู่หน้าเพลาวันนี
ได้กระทำอยู่ณเพลาวันนี้
้ ถ้าท่านทั้งหลายเหล่านั้น
ถ้าท่านทั้งหลายเหล่านั้น
ตกทุกข์
ตกทุกข์
ก็ขอให้พ้นจากท
ก็ขุอให้พ้นจากทุกข์
กข์ ถ้ามีความสุขแล้ว
ถ้ามีความสุขแล้ว
ก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตามมโนมั
ตามมโนมัย
ย ที่ได้ปรารถนาไว้เทิด
ที่ได้ปรารถนาไว้เถิด
สาธุ
สาธุครับเอาประเคนเลยครับ
ก็ถวายข้าวโอ้ ขนมเยอะแยะเลยนะคะมาทำบุญนะคะตักบาตรเทโวในวันนี้นะคะ ข้าวต้มขนมเยอะแยะนะคะเพราะว่านะคะ ชาวพุทธก็มาร่วมกันทำบุญตักบาตรนะคะเต็มวัดเลยนะคะวันนี้ ยังมีอีกเยอะเนาะนะคะบางคนก็นะคะมีธุระเนาะก็หยาดน้ำข้างล่างนะคะก็เสร็จนะคะพิธี ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะคะตอนนี้เราก็ขึ้นมาทำพิธีข้างบนก็จะมีการนะคะ ถวายนะคะ ถวายภัตตาหารนะคะถวายภัตตาหารถวายก็เป็นอันเสร็จพิธี
อาจารย์เดชเอา
เยอะแยะเลยนะคะ
คัน คารวะออกมาได้เด้ออาจารย์เด้อ เอาเอาคันคารวะออกมาเลยครับ เกตัสวาพุทเทกุกมังปะกตังปัจจยัง พุทโธปฏิฆานันตุจยตัง กาลันตะเลสังวริตุงวะพุทเท กายเยนวจายวเจตสวา ธัมเมกุกมังปะกตังมยยัง ธัมโมปฏิฆานันตุจยตัง กาลันตะเลสังวริตุวะธัมเม กายเยนวจายวเจตสวา สังเคกุกมังปะกตังมยยังสังโฆปฏิฆานันตุจยตังกาลันตะเลสังวริตุวะสังเค ครับอาผู้ค้า ไทบ้านกกตูมทุกคนทางบ้านเกษตรสมบูรณ์ พากันเอาข้าวตอกดอกไม้ขันห้าขันแปดมาสมบัติสมมาคารวะพระแม่ครูบาอาจารย์ที่ได้จำพรรษาใน วัดกกตูมแห่งนี้หรืออยู่ หลังผู้ก็ดีกับผู้ข้าทั้งหลายได้ล่วงเกินพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีกับ ขอให้ครูบาอาจารย์ได้อโหสิกรรมให้กับผู้ข้าทั้งหลายอย่าให้เป็นบาปเป็นกรรมเนี่ย เพื่อเป็นกรรมเป็นเวรได้เฮออยู่ดีไม่แห้งความเจ็บอย่าได้ความคายอย่ามีขอเฮอครูบาอาจารย์ได้จบได้คารได้ อโหสิกรรมให้กับผู้กันน้อยทั้งหลายอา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 
อันนั้นแหละมันสูงวัย
เข่นเพิ่นไปประเคนเพิ่น
เดี๋ยวก่อนก่อนแล้ว สาธุอนุโมทนากุศลเจตนา ที่ออกตนญาติโยม ชาวบ้านกกตูมและกันบ้านเกษตรสมบูรณ์ กกตูมหมู่หนึ่งและบ้านเกษตรสมบูรณ์หมู่สิบสี่ ที่ได้ มา ทำบุญตักบาตร ถวายสังฆทานให้แก่พระสงฆ์ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่เราญาติทั้งหลาย มีบิดามารดา ปู่ย่าตายายสามีภรรยาบุตรีบุตราพี่น้องมิตรสหาย วงศาคณาญาติครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ศัตรูหมู่เวรทั้งหลายในอดีตชาติก็ดีปัจจุบันชาติก็ดีจงติดสอยห้อยตามทุกภพทุกชาติจะไปเกิดในภพภูมิใดก็ตามจะได้และความลำบากในการทำมาหาเลี้ยงชีพจะได้ขาดตกบกพร่องขึ้นชื่อว่าความยากจนเข็ญใจไร้ทรัพย์อับปัญญาลูกหลานอัปลักษณ์ขี้ไร้ขี้เล่พิกลพิการหูโนกตาบอดขาเปมือแบจมูกบี้ตาเกทั้งหลายขออย่าได้เกิดอย่าได้มีแก่องตนญาติโยมชาวบ้านโคกตูม บ้านเกษตรสมบูรณ์ แล้วก็นำพยาบาลทั้งสองและทายกทายิกาในภพภูมิหนึ่งเหล่านั้นแม้ในปัจจุบันทุกวันนี้จะปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดสิ่งเหล่านั้นไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่น มีผิดศีลธรรมไม่ผิดกฎหมายบ้านเมืองแล้วเป็นอย่างนั้นพันสำเร็จพันสำเร็จก็มีอายุอายุก็มีอายุยืนยาววันนะก็มีผิวพรรณผุดผ่องใสสุขก็มีความสุขกายสบายใจมีความสุขความเจริญพละก็มีพลังกายพลังใจมีสุขภาพแข็งแรงสุขกับกิจการงานต่อไปปฏิภาณก็มีปฏิภาณไหวพริบคำคิดคำอ่านเฉลียวฉลาดเฉียบแหลมธนสารสมบัติก็มีโภคทรัพย์มากมาย เฮ็ดให้ก็ให้มันมันเฮ็ดหน้าก็ให้มันเข้าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดสวนยางก็ยางเป็นราคาเป็นเข้าเป็นเม็ดเป็นเม็ดโดยให้มวนแมงมันมาจรมากิน ก็ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยสุดท้ายนี้ก็คนโยมก็มาคารวะต่อคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ตนญาติโยมได้ล่วงเกินครูบาอาจารย์ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยเจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ได้แก่หูโดยกระทำบ่หูโดยกระทำบาปยังมาเมมันเวรกรรมมั่งยังกรรม อาตมาก็โกโหสิกรรมให้แก่อตนญาติโยมทั้งหลายขอให้เป็นบาปเป็นกรรมถ้าอาตมาล่วงเกินญาติโยมด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยเจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ได้ก็ดีหูโดยกระทำบ่หูโดยกระทำบาปยังมาเวรกรรมมั่งยังกรรม จงอโหสิกรรมยังโทษให้ถึงกันและกันขอให้ยืนแห่งความเจ็บจะได้ใครอย่ามีให้ทุกข์ให้โศกให้โรคให้ภัยถึงเวรถึงสองรับหายสัพพะข้อตัวนอกสัพพะข้อตัวในสัพพะข้อตัวใดๆข้อปีข้อเดือนข้อปีข้อเคลื่อนข้อเดือนข้อคลายข้อวันก็หายแล้วรับไปให้กลายเป็นดินทุกคนทุกท่านด้วยเถิด เจริญด้วยบุญ
สาธ
มาจากน้ำมันยา
ุ คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ